พ่ออยู่เทิงฟ้าสำบายดีบ่น้อ เจ้าสิฮู้บ่ว่าลูกคนนี้ คิดฮอดพ่อแฮงแฮง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ พ่อฮู้บ่ว่า พ่อคือฮีโร่ของผม หวังว่า พ่อคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้ ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ
ส่งกำลังใจให้สำหรับลูกๆทุกๆคน ที่เดินตามฝันในวันที่สำเร็จแล้วพอบ่ได้อยู่นำครับ เช่นผมคือกันครับ สายเลือดนักสู้ผู้นี้ สู้ต่อไป แม่นพอสิบอยู่ครับ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าหอคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง ขอขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่าครู ล้มลุกคลุกคลานนั้น จนฮอดฝั่งฝัน หลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นทอง เป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเห็นพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ยามใดพ่อ ดี เอ็น เอ พอสิโอบกอด ยามใดคิดหอด สายเลือดนักสู้ ก็ยังสูบฉีดล่อเลี้ยงทุกลมหายใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดหมาย แอบร้องห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเห็นพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ขึ้นหอดพ่อเด ขึ้นหอดทุกลมหายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกสายเหตุใด ละเด้อ สายเลือดนักสู้ครับ เป็นกำลังใจสำหรับลูกๆทุกๆคนที่ มีชีวิตคล้ายผมครับ หลายคนเดินตามฝันในวันที่สำเร็จเราพอบ่ได้อยู่นำ เช่นผมครับ มาหอดเส้นชัย แล้วก็พอบอยู่ครับ จะได้อ่านสิ่งที่ผมเห็นในมือนี้ครับ คิดว่าคนบนฟ้าคง มองเห็นครับ ลูกชายพอผู้นี้ครับ สู่ต่อไปครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอจากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่
สายเลือดนักสู้ ดี เอ็น เอ นักสู้ ลูกไส้ลาพอสงกรานต์ครับนุ่มโจยมนินทร์ อุ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องทั้ง น้ำอ้อมเนาะ
จับมือบอกว่าให้ใบหำเนี่ยพะนะ
ว้าย โอ้เอาแต่มือกับพ่อละ
เออโอ้ยมีแต่พูดเถ่าเออพูดสาวๆยังสี่แต่ว่า
เออแน่
เออยังสี่สิวะ
เออ
เอาได้ครับ โอ้โห ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
เออเอา
เฮ้ยตายสิ
พูด
เออยังสี่แมวเออ
เออ เอา <laughs> อ่ะในช่วงนี้เอาพระเอกน้อยเฮาออกมาวันที่นี่นะครับเดี๋ยวสิให้ทีมงานพระเอกน้อยเฮาลงไปหาพี่หาน้องถือบาทถือเบียร์ลงไปนะครับเชิญชวนพี่น้องรวมทั้งหมดต่อยอดผ้าป่าน้ำกันตอนนี้ล้านกว่าแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกหลานลงไปนี่กสิมอบไปกับวัดบ้านเฮานะครับเพราะฉะนั้นอ่ะฟังเพลงไปน้ำเฮ็ดบุญกันไปพร้อมครับ
สำบายดีครับพี่น้องราศีสไลด์คนสิรวยส่งเสียงในเร็วคนสิรวยเป็นอะไรเร็ว เธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆ